สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็มาหาเห็ดหาเห็ดอีกตามเคยแล้วพี่น้อง ถึงผู้ก็เว้าผิดเว้าถูกเมื่อยพี่น้อง <laughs> ชาวไทยต่างประเทศพี่น้อง มาเห็ดเห็ดหยังก็เอาเบิดแล้วพี่น้องมื้อนี้ เอ้าคือสั่นแท้ สั่นแล้วพี่น้องกล่องก็สั่นเพราะกล่องบัด ได้บ่ได้ก็ไปลุ้นกันเบิ่งพี่น้องว่าสิพอได้แกงบ่ เพราะว่าเห็ดมันก็สิเศร้าออกแล้วพี่น้อง เออนั่นเห็นบ่ เก็บก็ได้หลายเติบแล้วล่ะพี่น้อง
กำลังได้พออู้เหรอ
กำลังได้พออ้อ วันนี้ก็สิไปเก็บเห็ดมันปูน้ำล่ะพี่น้อง เห็ดมันปูกระดอกบ่ใหญ่ แม่น
เขากินบ่
กินผู้กินก็กิน
บางคนเขาก็บ่มาเห็ดแดงเนาะ
แม่น มานำกันกะสองคนพี่น้อง
สองคน ตาดำดำ สองคนหกตา
บอกไป
แม่นตัวผู้หนึ่งกับสี่ตา
บอกไป
เบิ่นหรอ
ปาดพี่น้อง เฮ็ดดอกบือพี่น้อง หลายคัก
มันบานเลย
เอา มันก็บ้านตัวมันสิเฮ็ดจั่งใดซะ เฮ็ดดอกบักอื้อ เก็บใส่ถุงพี่น้อง
พอเฮ็ดหัวแค่นี้เนาะ
เฮ็ดจั่งใดจั่งสิพอเฮ็ดปวก
มาเก็บละมาหาไม้ แม่เลย
เก็บใส่ถุงไปตุดขาอยู่เฮือนพอแล้วนี่
อืม
เสียงคนเว้าแซ่
เสียงคนมาเนาะ
แม่น เสียงคนเว้าแซ่วๆเลยพี่น้อง หัดดอกบ่ใหญ่เนาะ
ดอกใหญ่ดอกงามเลย ฉันได้เอา มาก่อน
เก็บเห็นมันปูพี่น้อง เห็นมันปูเป็นเรื่องๆพุ่น คือจังในเงาใหม่คือจังมันดอกใหญ่
ใหญ่อยู่ เก็บไปบ่ทันหอด
หลายคักเนาะ
แหน่คือบ่เก็บ ถ่าย
แม่น มาเด้อพี่น้องเก็บเห็ดมันปูนำกัน
ที่หลายคักแท้ แซ่บแท้เด้อพี่น้อง เป็นดอก
บุ้ยเป็นเหลืองๆเลยพี่น้องเอ้ยเห็ด
ดอกบานเราบ่เอาดอกเว้ย เอาดอก
บ้านแห้งก็ยาว
เอาแต่จุ่มๆจ้ะ
เห็ดเห็ดมันปูพี่น้องพุ่นพุ่น หลายคัก
เก็บดอกบานกับดอกจุ่มเก็บของบ่คือกันในในมือ
แม่น
อืม ตัวนี้มันเป็นสีหนักๆเอาขาอ้วนๆแล้วตัวนั้น
ขาตันๆ
อืมตัวนั้นมันเป็นเจ๊ไรบนนึง มึงไหม
ไปหาหมองไม่อีก
ถ้ามันบานแน่มันก็เถา หดไปขู่เขา
เห็ดมันปูพี่น้อง หมุนปลาเก็บบาด
เขาตายที่ไปถึงบ่ล่ะ ตั้งแต่แต่เฮาสองคน ตัวมันบานแฮะ โอ้โห ตั้งนาน
หลายคักเนาะ
อืม
อันบ้านแห้งทั้งนั้น
มันบานแฮะ
ไปไปหาปลาใหม่อีก
ไป
เห็ดละโงกพี่น้อง เห็ดละโงกกำผา หาหมูบ่มี เอาไปแกงรวมมิตรพี่น้อง แกงทั้งเห็ด ขาวดินทั้งเห็ดหนาแลทั้งเห็ด มันปูพี่น้องแกงใส่กันเบิดเลย อีกดอกหนึ่งสอง ออกหลายโพดดอกพี่น้องเห็ดมันปูหันกี่ขานเก็บ มันดอกบ่ใหญ่ หยิบซื่อๆกระมุน งามคัก เห็ดมันปูก็หลายคัก
ลูกกินดีบ่
หืม
เฮ็ดตัวนี้ลูกกินดีบ่
ดีคัก เอาไปผัด
ดีเก็บ
แต่ว่ามื้อนี้บ่ผัด
แกง
แกงรวมมิตร มื้อนั้นก็แกงอยู่ได้ล่ะ
เฮ็ดอันนี้เถอะ
แม่น
นี่ เฮ็ดนี่แน่ เพิ่นแกงใส่น้อยจุเท่าว่ามันเสียบพุ่น
มันบ่มีติล่ะ
นี่ลูกตัวนี้ติ
ไปหาหน่อไม้บ่
หาทำไมนะ
ไปแกงรวมมิตร
มันสิออกมาแท้
ออกหน่อยตัวเพิ่นเก็บไปก่อนนั่นเด้นั่นเด้ นั่น ในเงาใหม่สองดอก
เด้อเก็บแล้วเด้อ
นั่นทางใต้ไปพุ่นอีก
ปลาเตียนคือ มะละหมูว่ะ
เก็บกอพี่น้อง เอ้ยดอกใหญ่เนาะ
พวกกระตาหาเนี่ย เดี๋ยวจะหา
เฮ็ดนั่นแหละพี่น้อง งามคักพี่น้อง เฮ็ดหน้าแหลงามคัก อุ้ยเฮ็ดนี่ก็ยังอยู่ครึ่งหนึ่งพี่น้อง เฮ็ดกอ อีกดอกหนึ่ง ดอกหน่อยก็มีพี่น้อง นี่อีกดอกหนึ่งพี่น้อง เฮ็ดกอ เห็นอีกแล้วพี่น้อง น่าแหละ พี่อีกดอกหนึ่ง เห็นอีกแล้วพี่น้องดอกหนึ่ง อุ้ยขาหักขา หล่นแล้วพี่น้องน่าแหละ เห็ดขาวดินพี่น้อง เห็ดขาวดินกับแวงแวงพี่น้อง ดอกหนึ่งพี่น้อง เห็ดมันปูพี่น้อง เห็ดมันปูก็หลายคัก อ้าพี่น้องเห็ดมันปู หลายคัก
อืม ก็มีหนอโจดสิแกง ใส่แต่แต่หนอโจดบ่เอาเห็ดใหญ่ใส่เด้
แกงใส่
ใส่แต่กับเห็ดตัวนี้เนาะ
ไปเอาหน่อใหม่เตี้ยล่ะ
ใส่แต่ ทำไมตัวนั้นมัน กินเจ็บขาแหงเว้ย
แม่นบ่
กินหนอเดียวหูเลยท้อง
บ่
เออเมื่อวาน
หอยมาสร้างว่าแท้
เขาเจ็บขาบ่ทันเช้าอยู่นี่ โอ้ยเฮาว่าหน่อไม้ตัวนี้กินเจ็บขาเด้อบ่คือหนอโจดหนอโจดกินบ่เจ็บขาเด้ เฮ็ด ตัวนี้สิใหญ่มาก
มาเห็ดมันปูพี่น้อง
บ้านนี้เขาพัดบ่กิน
มาพี่น้องเห็ดมันปู คืองามคักแท้ มาพี่น้อง เห็ดมันปูมันหลายคักแฮง มาพี่น้อง มาถ่วงใส่เห็ดมันปูนี่ล่ะพี่น้อง เก็บเห็ดมันปูแล้วก็เก็บเห็ดขาวดินพี่น้อง สองดอกพี่น้อง เห็ดมันปูนี่ก็ได้หลายคัก
อ้างขี่รถไว้แล้วบ่ทันฝากเงินให้หลาน
โอ้ยเห็ดมันปูหลายเด้พี่น้องเอ้ย
เฮ้ย นี่กันนะ
หลายคัก
ลงไปบนระบบมีสิเลยเนาะ
บ่ทันได้ยินเสียงรถเลยล่ะ
มันดมกันแล้วเนาะ
แม่น พี่น้องเห็ดมันปูคักแฮง หลายคักเนาะ โอ้ยเห็ดมันปูหลายอีหลี พี่น้องผลไม้ป่า ดกขนาด นี่คือหมากก้นถ้วยบ่พี่น้อง บ้านพี่น้องเขาเอิ้นหมากหยัง ฝาดขนาดเลยพี่น้อง เป็นดำๆเลย หมากก้นถ้วยพี่น้อง ผลไม้ป่าพี่น้องดกขนาด
เฮ็ดหยัง
เฮ็ดนาแล นาแลเทา เทากะเทาคักพี่น้อง โอ้ยเถาอีหลี บ่แม่นเถาอีหลินเด้ <laughs> เถาก็เถาคัก ดอกนี้เถาบ่พี่น้อง โอ้ยเอาบ่ได้ดอกพี่น้องมันเถา จะป่าป่าหาเห็ดก็ประมาณนี้ละพี่น้องป่าหั่ง เฮ็ดลังแหลพี่น้องเฮ็ดนาแหล ดอกงามงาม แนม นี่อีกดอกหนึ่งพี่น้อง เห็ดขาวดินพี่น้อง เอาบดกูเห็ดพี่น้อง ดอกหนึงพี่น้อง เจ้าบ่เห็นบ่นี่ อีกดอกหนึงพี่น้อง เอาได้บ่ล่ะ ได้อยู่พี่น้อง ได้อีกไข่หนึ่งแล้วพี่น้อง เห็ดขาวดิน นี่อีกดอกหนึ่ง เห็ดหนาแหล่บ่ตัวนี้ อีกดอกหนึ่ง เคลียร์แตกเลยพี่น้อง
เราก็หัวควรแต่ตายแบบอีดวง
ดอกหนึ่งอีกแล้วพี่น้องเห็ดหนาแหล่บ่โอ้ยงามแฮะ เห็ดหนาแหล่พี่น้อง ดอกหนึ่งพี่น้อง เห็ดหนางัวบ่พี่น้อง เห็ดหนางัวล่ะนี่ นี่อีกดอกหนึ่งพี่น้อง เห็ดหนางัวก็เอาบ่หลายดอกพี่น้อง นี่อีกดอกหนึ่ง เขาว่ามันหึ่นหึ่นพี่น้องเห็ดหนางัว อืมพี่น้องดอกหนึ่ง เห็ดขาวดินพี่น้อง ดอกหนึ่ง เห็ดหนางัวพี่น้อง อีกดอกหนึ่ง ดอกก็บ่ใหญ่ดอกพี่น้อง อีกดอกหนึ่ง เห็ดขาวดินพี่น้อง เห็ดหนาแหล่พี่น้อง เห็ดขาวดินพี่น้อง อีกดอกหนึ่งพี่น้อง เอา เห็ดขาวดินพี่น้อง ดอกงามงาม เห็ดขาวดินอีกแล้วพี่น้อง ป่านโฮมนี่มีแต่เห็ดขาวดินพี่น้อง นี่อีกดอกหนึ่งพี่น้อง อีกดอกหนึงพี่น้อง คือเถาแห้งแท้นอพี่น้อง โอ้ดอกนี้เอาได้พี่น้อง นี่อีกดอกหนึ่ง นี่อีกดอกหนึ่ง เห็ดขาวดินพี่น้อง
มันได้คิด
ได้อีกแล้วพี่น้องดอกหนึ่ง เห็ดขาวดิน อีกจุ่มหนึ่งพี่น้อง
จุ่มน้อยๆเท่า
จุ่มหน่อยๆหลายหลาย
อืม
เห็ดขาวดินพี่น้อง ดอกงามคัก อีกดอกหนึ่ง ดอกที่สองคือสิบ่ได้ดอกพี่น้อง นี่แหละพี่น้อง
เอาเผากัน งามบ่
งามอยู่ งามอยู่พี่น้อง
บ่เห็นเนาะ
แม่น เห็ดขาวดินพี่น้อง
โอ้ยตัวนี้ก็อีหยังกินมัน เขา
นี่อีกดอกหนึงพี่น้อง ได้อีกจุ่มหนึ่งพี่น้อง ได้อีกละจุ่มหนึ่งพี่น้อง ได้อีกแล้วพี่น้องเห็ดขาวดิน ผีอีกจุ่มหนึ่ง นี่อีกดอกหนึ่ง ดอกนี้เอาบ่ได้ดอกพี่น้อง มันเผา เห็ดก็ได้ประมาณนี้แล้วพี่น้อง เห็ดมันปูก็ได้พี่น้อง เห็ดมันปูก็ได้บักหลาย เห็ด เห็ดร่วมแล้วพี่น้อง
ล่างแหล่ขาว
หลังแหล่ขาวดิน สิกลับบ้านแล้วพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้ำในเด้อพี่น้องเด้อ พอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสวัสดีค่ะ
โอ้ย
สวัสดีค่ะ โอ้ยเพิ่นหาแต่งตัวงามๆกว่าพี่น้อง พอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ